เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ เป็น Nissan sunny ครับ 1.6 เกียร์ออโต้รถปี 2000 เครื่องเกียร์ดี สีสวยนะครับ พร้อมใช้ได้เลย นี่ครับรถ พระอาจารย์ใช้ในวัดครับ สภาพดีเดิมๆ ไม่ช้ำ เครื่องนิ่มเกียร์แน่น ช่วงล่างดีเดินทางไกลได้สบาย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถให้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แม็ก สวยๆล้อดอกหนาๆใช้กันอีกยาวๆ เล่มเอกสารครบภาษี 68 ราคา 39,000 บาทครับ ราคามอไซค์ครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลสบายๆ พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าหรือซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ขายเงินสดอย่างเดียวไม่ไฟแนนซ์ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก ภาษีปีหน้าภายในกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะหนัง หน้าปัดเลื่อนไม้ใช้ได้ 29,000 39,000 บาทนะครับคันนี้ 39,000 บาท สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ